สวัสดีค่ะคุณยายไล่ค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับคุณยายไล่ค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณยายเนาะ งวดที่ผ่านมาค่ะเลขของคุณยายไล่เนาะค่ะ มาตามเพิ่นทั้งเบิด2คลิป2ความฝันเนาะ แต่ว่ามาเข้าคลิปที่2โค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม อ่ะคุณยายถือไว้ค่ะ เพิ่นฝันเห็นปลาเนาะ
อืม
ฝันเห็นปลาในความฝันนี่ ฝันเห็นปลาทั้งเบิด8ตัวบ่ฮึ
แปดโตกับอันกูอันว่าไม่ใหญ่ว่าให้ซื้อได้เด้อ8228กับ88กับ9ไม่ใหญ่ก็ว่ากันไว้นะ
ค่ะ คุณยายเพิ่นฝันเห็นปลาในความฝันเนาะ
เออ
ฝันเห็นปลาเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นตีให้ก็คือ988เนาะค่ะ เลข 3 ตัวเนาะค่ะ
988 แล้ว
ว่าผู้เฒ่ามาขอเอาปลา
เออ
2ตัวเด้เนาะ
สองโต
ได้ทั้งเบิด
ได้ทั้งเบิด
8ตัว
แปดโต
แต่ว่าผู้เฒ่ามาขอไป2ตัว
เออก็เลยเอาเก่าใส่988ไม่ใช่ให้นั่น
ก็เลยตีเป็น988เนาะค่ะ
เออ
เพราะว่าปลากับ8แล้วก็ปลาทั้งเบิด8ตัวเนาะ
แปดโต
ค่ะ เพิ่นก็เลยตีเป็น988เข่าของคุณยายเนาะค่ะ งวดนี้มาตามต่อค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าสั่นมื้อนี้มาตามคุณยายวันที่9เนาะคุณยายเนาะ มือหมานมือโชคละค่ะ
มือสูกมือลาบ
วันที่9 เนาะ คุณยายว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันได้จักมือคะ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันจ่อๆฝันเด็กเห็นเด็กหน่อย15คนมาหอดมาให้เอาหยังมาให้แม่ใหญ่อีกสองโต
ฝันแนวใดนอ เอาอีหยังละมาให้
เอาปลามาให้สองโต
เอาปลามาให้ 2ตัว
เด็กหน่อย 15คนมันนั่งใส่ลายอยู่มาอันตัวหนาแม่ใหญ่นั่นอันยังเลยล่ะเอาปลาแม่ใหญ่สองโตมันว่าเด็กหน่อยนั่น15โตแม่ใหญ่นับเบิ่ง15โตปลานั่นจะสิตีจังไดเร็ว
ปลา15ตัวหรือว่าเด็กหน่อย15 คน
เด็กหน่อยมันเอามาให้สองโต
เอาปลามาให้2ตัวแต่ว่าเด็กหน่อยนี่มา15คน
จ้า 15คนมันนั่งถากันอยู่มีอีหนึ่งมาให้ยืนมาให้แม่ใหญ่
เป็นเด็กหน่อยผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิง
เด็กหน่อย
เบิดผู้หญิงเบิดเด้อ
ผู้หญิงเบิดเนาะค่ะ
ซ้ำเขาสิเข้าโรงเรียนป.2 ป.3นี่ล่ะ มันนั่งตะบอบตอบขาแบบเก่ามาหาแม่ใหญ่นั่นล่ะ
ค่ะ ฝันจังไหนตอนนี้ความฝัน
บ้านนี้ก็โอ้เขาว่าเอามาให้ก็ดีละอีหลาเอ้ยพ่อได้แม่ใหญ่ได้ต้มได้ป่นแม่ใหญ่ว่านะ
เป็นปลาหยัง
ปลาดุก
เป็นปลาดุก
เป็นปลาดุก
เอามาให้2ตัว
ให้สองโต
ตัวใหญ่บ่
โอ้ก็พ่อป่นนี่ล่ะ
ซ้ำพอปนเนาะค่ะ
เออบ่ใหญ่แห้งก็พ่อป่น บาดจักสิตีจังไดแล้วแม่ใหญ่ก็บ่ฮู้จักเนาะ
บ้านนี้คุณยายก็ได้รับเอาน้ำแม่นบ่
เอาล่ะ พอดีละป่นว่ะแม่ใหญ่ว่า
เขาเอาปลามาให้2ตัวเนาะค่ะ
เออ
จังไดกะปลาก็เป็น8อยู่แล้วเนาะ
ปลากับแปด
2ตัวจังไดก็เป็น2
สอง
ค่ะ
แปดสอง
เด็กหน่อยก็น้ำหนึ่ง
งามหนึ่งมันเด็กหน่อย15คน
เด็กหน่อย 15ก็เอา1หาน้ำเนาะ
เออ นั่นแหละจอแม่
1 หาน้ำ
เออไม่ใช่ก็ว่าอยากให้กันอยู่สั่นล่ะ
ค่ะ1หาน้ำทะเล
115บ่ เด็กสามตัวไหม
คุณยายมัก115บ่คะ
เออ
อ่ะมัก115ก็จัดไปเนาะค่ะ115เพิ่นให้มาเลข3ตัวแต่ว่าเลข2ตัวนี่ กระตัดเอาเนาะ
ตัดเอาตัวหามันลอยออกอีกนะเพราะว่ามันได้ปลาดิ
ในนี่ค่ะ ค่ะ 115เนาะค่ะ
เออ
ปลาจังไดก็เป็น 8ปลาสองตัวก็อย่าลืม82เนาะ
ปลาแปด นั่นละอย่าลืม82 นี่มากันไว้แน่
ค่ะ เด็กน้อยเอามาให้
หน่อยเป็นหนึ่ง
จับหนึ่งใส่ทางหน้าก็ได้เนาะค่ะ
เออ
เป็น1
115เอา15 115
115กับ182เนาะ
เออ
ค่ะ115กับ
กันไว้เบิ้ง
182อายุของคุณยายจักปี
โอ้ย72ไปแห้งแล้ว
72ปี
72 73เขามานี่ล่ะ
72 73
เออ
อายุของคุณยายเนาะค่ะเพราะว่า เขาเอาปลามาให้
เอามาให้จังหน่อยเอามาให้
อาจสิมีโศกก็ได้เนาะค่ะ
นั่นล่ะจังว่า
เอามาให้อยู่ไสบัดนี้
มาอยู่เฮือนแล้ว
ให้อยู่เฮือน
เออ
บ้านเลขที่
124
124เนาะค่ะบ้านเลขที่ของคุณยาย124เพอเขาเอาปลามาให้อยู่เฮือนเนาะ
เอามาหอดเฮือน
ค่ะแนวทางของคุณยายไล่ค่ะ
ก็เบิดตัวนี้ตัวความพันไม่ใหญ่กับหูเมื่อ
ค่ะ
เออ
ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆ
พันบ่ยาวพันบ่ยาวเมื่อคืนพันบ่ยาวพันสั้นๆ
ค่ะ
ก็หูเมื่อหนึ่งเขาเลยประมาณตี 4นี่
ค่ะ
เออก็ลุกหนึ่งเขาเลย
แนวทางของคุณยายไล่ในงวดวันที่16พฤษภาคม 2568
เอาเบิ้งหามมาอีก
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณยายสุขุสุคนค่ะ มื้อนี้มาพอคุณยายสิไปให้เนาะค่ะ
สิไปให้ไปปลูกมันใส่เพิ่นก่อน
ค่ะมาพอคุณยายสิไปให้ว่าสั่น
เอากลางทางเลยละมือนี่
ค่ะ
มือมัน
มือมานเนาะค่ะวันที่9ค่ะอ่ะก็ขอให้โชคให้มันสมคำเว้าเนาะค่ะคุณยายขอให้มาอีกค่ะงวดนี้ สำหรับคลิปนี้ค่ะขอขอบคุณคุณยายไล่หลายๆค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะคุณยายค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายไล่ค่ะในงวดวันที่16พฤษภาคม2568คลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณยายในงวดนี้เนาะค่ะคุณยายนี่เพิ่นฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆแต่ว่าฝันสั้นๆเพิ่นว่าฝันเห็นเด็กน้อยผู้หญิงทั้งเบิด15คนเพิ่นว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาปลามาให้ คุณยายไล่2โตวปลานั่นเป็นปลาดุกทั้ง2ตัวเนาะค่ะเอาปลามาให้คุณยายไล่คุณยายไล่นี่ก็ได้รับเอาน้ำเพิ่นว่าสิเอาไว้ป่นเพิ่นว่าในความฝันฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะคุณยายไล่ก็เลยให้แนวทางมากก็คือ115เนาะค่ะเป็นเลข3ตัวตีจากฝัน เด็กน้อยน้ำหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ ราคาเด็กน้อยนี่15คนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยจับมาใส่กันเป็น115เนาะค่ะ182เนาะค่ะอีกคุ้มหนึ่งเลข3ตัวตีจากฝัน1ตัวเลข ตัวแรกนี่เป็น1ตีมาจากน้ำของเด็กน้อยเนาะค่ะเด็กน้อยน้ำหนึ่งเนาะค่ะ8ตีมาจากปลาเนาะค่ะ2นี่ตีมาจากปลา2ตัวเนาะค่ะเป็น182ค่ะ เลขตีจากฝันเนาะค่ะเลข3ตัวตัดกับหมุนน้ำค่ะแล้วก็บ้านเลขที่ของคุณยายไล่เนาะค่ะ124ค่ะเพราะว่าเขาเอาปลามาให้อยู่เฮือนเนาะค่ะกติดบ้านเลขที่ไว้นำเนาะค่ะ72อย่าง73ปีเป็นอายุของคุณยายไล่เนาะค่ะอายุ72ปีเต็มแล้วเนาะค่ะอย่าง73เนาะค่ะเพราะว่าคุณยายไล่ฝันว่าเขาเอาปลามาให้บ่แน่อาจสิมีโชค ติดอายุเพิ่นไว้นำเนาะค่ะเป็นแนวทางของคุณยายในงวดนี้ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณยายสุขูสุคนค่ะ เลือกเอาตัวที่เจ้าของมักเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นแล้วก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ